สวัสดีครับ นะฮะวันนี้นะครับ ผมจะมาล่าดาบเรนโกคุกันนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะไปล่าอยู่ที่เกาะหิมะนะครับ เออ <coughs> เดี๋ยวผมนะครับจะบินไปก่อนเลยครับ เฮียบินอย่างตึงคุย ไปเลยครับไปเลยเดินทางไปเลย ทำไมแหลกจังวะไอสัตว์เพราะอัดคลิปเนี่ยอะไรกูเลยแหลกไอสัตว์ คลิปโอ้ยโอ้ยแหลกจะแหลกก็แหลกเกินไอ้เหี้ย อุ้ย เอาอย่าลืมเปิดฟาร์มโหมดด้วยนะครับ เออเหี้ยไปทางไหนวะ เก็บกล่องไว้พักมันได้ที่เฟกหัวดำอ่ะไอ้เหี้ยเอาไม่ได้วะอะไรวะ นี่ขี้โม้ว่ะโอ้โหอะไรวะแม่ง แล้วไปทางไหนแล้วทีนี้กูลืมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห ถ้ากูเดินเปิดนี่กูสู้ไม่ได้นะ <laughs> ค่าหัวกูไม่สูงเลยอันนี้เล่นโลทหารเรืออยู่เนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยโอ้โห ครับทำไมต้องทำอย่างนี้ครับเอาไปเลยครับไป ยังไม่ถึงกว่า วาย มีคนเฟกหนวดดำปุ้ย ทำไมอ่ะโหมีคนเฟกหนวดดำว่ะไอ้เหี้ยกูพูดถึงเรื่องหนวดดำหนวดดำแม่งมีคนเฟกขึ้นมาเลยเว้ย เอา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 ไปว่าเดี๋ยวเราค่อยค่อยตีภายหลังแล้วกัน พอตีไปมันก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกได้แค่ เอ็กซ์ พี กับเงิน นะฮะเดี๋ยว เราว่าจะไปแวะเกาะหิมะแป๊บหนึ่งนะ นะครับซึ่งเดี๋ยวเรารีบซื้อเรือไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยคุยคุยไอ้เหี้ยนี่แม่ง คุยไอ้เหี้ยนี่ไปโอ้โหตายกูตาย แม่งไอ้เหี้ยนี่ ตายเลยเดี๋ยว ไปเลยครับนั่งไปเลยไปทางไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย มันปิดซะแบบแม่งมองไม่เห็นคุยเลย เอาเป็นว่าอะไรเราจะขับตรงไป หลังเกาะหิมะใหญ่นะฮะ แล้วก็จะไปเจอเกาะปราสาทหิมะอ่ะเอ้าคุยมันคาทิ้งเลยเว้ย คาขึ้นเย่มามาอะไรเนี่ย น่าจะอยู่หลังเกาะนี้แหละเท่าที่ทำได้ นะเกาะหิมะ ปราสาทโอเค เดี๋ยวเราขับจะขับเรือไปอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นเกาะเกาะสุดท้ายเดี๋ยวน่าจะเลี้ยวเข้าไปอีกนะ น่าอยู่แถวๆหลังเกาะตรงนี้แหละ กากจัดโอ้โห ที่อะไรวะนั่นอ่ะ มันมีการด่ากันด้วยเว้ย <coughs> เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะฮะ โอ้ยทำไมกูแหลกจังนะน่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยว อาจจะมีคนอาศัยอยู่บนเกาะนี้ก็ได้เป็นไปได้นะ ห่วย ตัดพุ่งเลยเว้ยพุ่งไปเลยบอกเลยเรือคันนี้เฟ่งเฟ่งเฟ่ง ฟิ่งมากเอ้ยห่วยกินพระมาสิ มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูดิไอ้เหี้ยอะไรนั่นน่ะ หรือกลัวโมจิหายเหรอ เป็นพระอย่างร้อง เหมือนมีการด่ากันเกิดขึ้น ไม่ยุ่งเลยเฮียกูจะล่าดาบเรนโกคุตึงๆแค่นั้นเอง <coughs> เดี๋ยวเรารับ quest ก่อน คุยไหม เอาจริงๆไม่ต้องรับ quest ก็ได้นะแต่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 กูจนไงมึงดูเงินกูเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปเลยนะครับอ่าบินขึ้นไปตึงๆโอ้ยไม่ตึงเลยเว้ย เชี่ยแม่งสวยแล้วเราไม่โคตรแหลกเลย ไม่เกิดหรอไม่นะไม่เกิด พุ่งไปเลยไม่เกิดอ่ะโป้งใครมาฆ่าก่อนเราไม่รู้ มึงก็ไม่มีไอ้ควาย เอาว่าในขณะนี้นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหขุมทรัพย์ผมบัตรล้าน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 บาท แม่งก็ไม่เห็นได้เยอะเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยได้เหี้ยห้องลับเหรอ เหี้ยห้องลับเหรอ เฮ้ยห้องลับเหรอเฮ้ยเจ้า คุยเลยไหม ไอ้อังกากมึงก็ไม่มีไอ้ควายคุยไอ้เหี้ยนี่มันคุยแล้วกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราโอ้โหโอ้โห ตีสโนลูเกอร์แล้วกันนะครับ ตีฟักแปด quest แล้วกัน ตีฟักแปด quest ปึ๊บเอาไปสุ่มผล แปลงร่างเลยบ้างแม่งกูแหลกเลยเหี้ยมามาเลย ตุ้ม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 โอ้โหแหลกเหมือนเดิม โอ้ยอย่างแหลกอะเผื่อมัน drop hidden key แต่ถ้า drop บิวเบอรี่ key มันไม่ค่อยดี เพราะว่าเราปลดล็อกไปแล้วนะครับที่ทำขาดำ วี สอง ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจขาดำ วี สอง อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะทำจริงๆมันก็ทำได้แหละนะมึงดูเนี่ยมัดคูณสองกูนะมึงเห็นไหม เงินก็คูณสองด้วย ซึ่งเงินเนี่ยต้องใช้หลายล้านป่ะ <laughs> แล้วมึงดูเงินกูดิไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โหแหลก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 ไอ้เหี้ยแหลก อันตรายมากถ้าฆ่าตัวนี้แล้ว drop ก็ดีสิ ว่าย drop จริงด้วย drop เงินไหนเหี้ย คุยมันได้ไม่ได้สักทีวะ แล้วที่จำได้ตอนนั้นพี่รีเฟตแตกอยู่บนก่อนนี้เลยแม่งรีเฟตแตกแม่งเป็นพระสายดาบ เออนี่แม่ง level up ด้วยแฟน บอสเกิดยังวะ มา โอเคเลเวลเราก็ถือว่ายังน้อยนะเนี่ย ไม่มีการ ใช้อะไรฟาร์มฟาร์มทั้งสิ้นนะ นั่งฟาร์มอย่างนี้ทั้งวันไหนเหี้ย โอ้ยได้ค่าหัวไม่งง แล้วไงต่อ อะไร เห็นคนเขาตีกันนะเออเดี๋ยวเราเก็บกล่องก่อนนะฮะเดี๋ยว คือกล่องนี้สำคัญมาก เผื่อได้ที่เฟกหนวดแดง เชี่ยกูเดี๋ยว จะถึงไหมนั่นน่ะมีผลเกิดเปล่าไม่มีไอ้เหี้ย มึงได้ซื้อที่หาผล <coughs> กูจนไงไอ้เหี้ยสามร้อยเลยนะเว้ย เมื่อไหร่มันจะเกิดวะไอ้สัตว์นี่ มันเกิดดิเหี้ย ทำไมไม่เกิดไอ้ แม่งกูว่าคลิปกูหมดเวลาก่อนนะไอ้เหี้ย เอาว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางนะฮะ ไป ไปไหนไม่รู้เพราะว่าตอนนี้นะฮะ เรา คุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็ ไอ้เหี้ยก็ตายกูนะอะไรปะ ยังกากฟงลากกู สิบเอ็ด เอ็ม เปิดพระไล่ตีก็กากนะ เออยังกากคำทรงลากกู ตายว่าเรื่องอะไรวะตายทำไมอยากรู้เหี้ยอะไรมันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรผือขึ้นไว้สัส เอาละกูสนุกไปเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีแล้วพักเจอที่พี่คุมหนวดดำเออไม่ใช่เหี้ย ที่ฟิกหนวดดำ <coughs> เอาว่าเราจะเดินทาง ไปไปไหนก็ได้นะที่มัน อันนี้มัน โอเค เนี่ยมัน เอาเฮียกูหลงเลยสัตว์ไปทางไหนวะนี่ไง นี่คือฝึกฐานลับหนวดดำเนี่ยเลยเทโด ทำให้เด็กกลับโลกไง อะไรเนี่ยถ้าว่าไม่มีเทโดอะไรเทโดไอ้ควาย ไอ้ไอ้พวกคนเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันตีกันแล้ววะทุกคน เว้ยมันตีกันแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเออเดี๋ยวกูไปเกาะอุซบดีกว่าเดี๋ยวได้ขับพุชามา แล้วมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งหาไม่ไม่ไม่รู้วิธีหาวะ โอ้โอ้ตกน้ำเกือบแตก โอ้โหเผามิ้งเลยเหี้ยไม่วีสองด้วย อ่ามัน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  ความเร็วก็ถือว่ายังดีอยู่นะ มีถาวรอยู่นะอย่างจน มากินบนไก่ให้ดูหน่อยพอมถาวร เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกิโลถาวรมั้งไอ้สัตว์ เออปลาคิวปากอย่างดีหนึ่งหนึ่งอย่างไก่ เหี้ยอะไรวะ คุยอะไรกันโอ้ย ตีกันแล้วครับทุกคน เราเราเออ เราเราอยากหาเออคนขายฟรีหาคีนะ คือเราอยากได้ฟรีอื่นบ้าง <coughs> ขับไปขับมาสักพักแม่งมีไอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้โผล่มาจากน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย จะมีปะวะกูเริ่มเฟียแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรนะพระเหรอ อะไรนะ เจ้าว่าตีกันนะไอ้เหี้ย คุยเจ้าว่าตีกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรนั่นน่ะมึงตายกูไปสองนะงงเหี้ยอะไรนั่นน่ะหนักส่วนไหนของพ่อมึงอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เบื่อควายสองหนึ่ง ด่า พ่อมึงนะด่าตัวเองเฉย อะไรอะอะไรตีกันนะครับทุกคน <coughs> เราเดินทางมาเกาะเอ่ออะไรวะ เกาะหัวควายนะครับนะ แค่เกมมึงคิดอะไรมากวะเออเฮียมึงหลอนอะไรไอ้สัตว์เนี่ยคุย ที่เกมแมวกูไม่เคยเติมนะแต่เกมนี้ไอ้แบบ Blox Fruits นี่กูเสือกเติมนะไอ้เหี้ยอ่ะ เพื่อนมันยืนทำคิดกันมาว่ามีคนอยู่ก่อนนี้ไม่ก็โปรไอ้เหี้ยกูเห็นโปรเยอะละไอ้สัตว์ อืมเนี่ยเป็นโปรหนัดตัดตัดกูว่าโปรไหนเหี้ยกูจะโมกูจะโปรแล้วไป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 ดูโปรกันครับเพื่อนคน เรามาตามติดชีวิตหมาเอ้ยชีวิตโปรดีกว่า กูกูรู้แหละไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูตัวมึงดูตัวเอ้ยโอ้โหมึงดูโปรอย่างตึงไอ้เหี้ย เออเดี๋ยว เออรู้สึกว่ากูกูทำเหี้ยอะไรมันไม่ได้เลยอะอะไรวะ เอาไว้คลิปนี้นะครับจะเปลี่ยนแค่นี้แล้วกันกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย แม่งโอ้โอเคจบละจบจบพอสนุกบันเทิง